บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
บินไปเลยถ้ามั่นใจ ความกลัวจะไล่ไม่ทันทะยานขึ้นไปแม้ใครจะขวางวันหนึ่งจะพบเรื่องจริง จากสิ่งที่เรียกว่าฝัน จะรู้อะไรทำไมได้ลอง ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
ทุกทุกคนต่างคนก็จะเอาเอาอย่างนั้นเอาอย่างเนี้ยทุกทีมีแต่เสียงมีแต่เถียงมีแต่โวยแต่วาย Yeah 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 แล้วใครคนที่ทำมันก็ทำทำเข้าไปทุกทีมีแต่โดนบ่นหูชาจนเบื่อแล้วก็โดนจนได้เมื่อไรจะถูกใจพี่เมื่อไรจะเปิดใจบ้างเมื่อไรจะมีสักครั้งที่เป็นอย่างใจไม่มีความดีความชอบไม่มีรางวัลจะมอบไม่เคยต้องการไม่ซ้ำไม่เติมก็ขอบใจเมื่อไรจะถูกใจพี่เมื่อไรจะเปิดใจบ้างพี่อยากจะมีสักครั้งน้องขอได้ไหมไม่มีความดีความชอบไม่มีรางวัลจะมอบไม่เคยต้องการใจเข้าใจเรากันหน่อยบางครั้งบางทีก็ปล่อยแค่นี้ก็ดีจะตายไป
ใช้ชีวิตให้เต็มที่อย่าไปกลัว มีแต่ความสนุกสนานที่อยู่ในหัว ใช้ชีวิตไป on tour ไปทั่ว มีจุดหมายเป็นของตัวและอยากรั่วของกูบ้าง
Chocolate starfish. Gonna keep on rolling, baby. Move it now, move out. Hands up, now hands down. Back up, back up. Tell me what
Yeah, เที่ยวไปวันวันวัยรุ่น baby, yeah, we love to have fun. Love to make love and love to get drunk. Said I love to make love and I love to get drunk. So what's up ปกติแค่ say
you gonna do now? Breathe in now, breathe out. Hands up now, hands down. Back up, back up. Tell me what you gonna do now. Keep rolling, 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 rolling. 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 Now I know.
อะไร แล้วจะลงมาช่วย เนี่ยชุดเนี้ย ไอ้อ้วนสองคนข้างหน้าเนี่ย ว่าทีแรก
ต้องให้บอกทุกอย่างเลยครับ อย่าตกระดับใน ตั้งฉาก ตั้งฉากวอตัวถ่วง สามตัว ตบทาง ดังไม่เหลือที่คุยคุยนั่งอยู่นี่เลยสามสี่
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. I can be your best friend. I can be your least friend. I can be your boyfriend, but I don't wanna be your ex-friend. Don't you know this guy who sang a song about the highest common factor? So it's kinda how this is. I'll tell you what it is about all your questions you have asked. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
If the size of the sky makes you fly, then come back and then cry so that I might get
ไม่ก้ม กอง พัก อ่ะ ถ้าใครลุกออกจากที่จะโดนบูชายัน การบูชายัน จะโดนลุมบูชายันทุกชุด ขอบคุณมาก ครับ สามารถปรับเรดาร์ซ้ายขวาได้ ชุดนี้ลองยิงบรรจุกระสุน จับเครื่องยิงจับที่ยิงนี้ นี่แหละ เครื่องนี้ยิงแล้วเครื่องมัน เตรียมยิงยิง เตรียมยิง ยิง เพิ่มยิง ยิง เฉย ทุกชุดเล็งมาที่ชุดนี้ชุดเดียว หันเลยนะหันเลยนะ ใครลุกหนี นั่งอยู่กับที่ เฮ้ยยืนเฉย ทุกชุดบรรจุกระสุน เล็งมาที่ชุดนี้ เตรียมยิง ยิง หมดยัง ชุดไหนเหลือลูกโป่งมั่ง ชุดนู้นเหลือกี่ลูก ลูกเดียวเหลือกี่ลูกหมดเหลือกี่ลูกลูกเดียวลูก หมดตั้งนานแล้วเหลือกี่ลูก อยากยิงวิทยากรไหม
Hello, Mommy.
นั่งไวๆนั่งไวๆ
บูชาแต่กระมน อยากให้เราบูชาทำความดีงามตามปฏิญาณตน ให้พวกเราทั้งหลายที่มาอยู่ข้าทำดีทุกคน เออตอน
ข้อสอบก่อน
เอากลับมาตรวจข้อสอบอีกแล้วครับ ตีกันดิ มันอุตส่าห์ถือไม้ไปอย่าเพิ่งตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เฮ้ย
ตำรวจมา
ตำรวจมา ตำรวจมา ตำรวจมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย
อะไรครับ
ไอ้นี่มันยามหมู่บ้าน ตำรวจ แล้วแล้ว แล้วแล้วทั้งทั้งคู่ก็ไปหยุดอยู่ที่ริมน้ำ
ครับ
นักเลงขาตะเกียบเอาอมยิ้มออกจากปาก เมื่อเอาอมยิ้มออกจากปากเสร็จแล้วหอมแก้มหนึ่งที
เมื่อหอมแก้มแล้วไม่ทันใจ
โอ้โห ลูกลูกผู้ใหญ่บ้านหอมแก้มกลับหนึ่งที
เออ เมืองหลวงที่คนละลังนั่งหาขาลวงมาเจ็บในตัวพวงพวงรู้หรือเปล่าที่เจ้าหาไทยไปเมื่อเดือนเก้ามาสู่เก้ากลับมาทำไม แจวแจวมาแจวจำเตือนตามนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเรืออะไรลอยมาแล่นเรืออะไรลอยมาแล่นใครคิดถึงแฟนยืนขึ้นแล้วก็แจวเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์เอาเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์เอาเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์แจวมาแจวจำเตือนน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำเตือนน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเรืออะไรลอยมาล้นโลดเรืออะไรลอยมาล้นโลดใครเป็นคนโสดยืนขึ้นแล้วก็แจวเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์เบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์เบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์แจวมาแจวจำเตือนน้ำนิ่งไหลเลยนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำเตือนน้ำนิ่งไหลเลยนึกถึงคนแจวเรืออะไรลอยมาเรื่อยๆเรืออะไรลอยมาเรื่อยๆใครแอบรักเพื่อนยืนขึ้นแล้วก็แจวเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์เบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์จ้า
Ready?
ไก่ตัวที่หนึ่งเจ็ดฟอง แล้วในที่สุด ไก่มันจะฟักอีกยี่สิบเอ็ดวัน ก็ออกลูกมาทั้งเจ็ด ด้วยความฟูมฟักทะนุถนอม ใส่ใจ เป็นครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่มีอาชีพ ทำไร่ ต้องไปอาศัยอยู่ที่ในป่า ได้ ทำตรงนี้ขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกท่าน และก็ ขอให้ตั้งใจ แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ในโอกาสนี้ ได้เวลาสมควรแล้วขอให้ ศิษย์ได้โปรดพิจารณาประกาศสมบัติรักษาลูกทุกคนและปิดการพิธีได้รอบกองไฟ